ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งอาการนะครับหลังจากที่นะครับเราได้เอาเพลาข้อเหวี่ยงนะครับไปทำการอัดก้านนะครับหรือว่าทำการเปลี่ยนก้านสูบมานี่แหละนะครับมันจะมีปัญหาหนึ่งที่ผมเคยเจอนะครับเพราะว่าอาการที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับก็คืออาการเพลาข้อเหวี่ยงคดแขนข้อเหวี่ยงคดนะครับหลังจากที่เราไปทำการอัดก้านมานะครับทุกท่านนะครับมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนั้นนะครับเพราะว่าพอดีผมไปเจอเคสนี้อยู่ในกลุ่มช่างเห็นเขาถามกันอยู่แต่ว่า เคสแบบนี้ผมเคยได้ทำการแก้ไขมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ของผมเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับทุกท่านนะครับก่อนอื่นเลยนะครับทุกท่านนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำการดูคลิปปัญหาที่ผมได้เจอนะครับกับตัวเองเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนเลยนะครับทุกท่านครับผมทุกท่านก่อนที่จะไปดูเพลาข้อเหวี่ยงคดนะครับหลังจากที่เราทำการอัดก้านสูบมาเรามาดูวิธีการดูดเอาเฟืองแล้วก็ลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงออกนะครับด้วยวิธีการนี้นะครับด้วยอุปกรณ์ที่เรา ดี ไอ วาย ขึ้นมานะครับสำหรับท่านใดที่นะครับอยากจะทำการดูดเพลาข้อเหวี่ยงหรือว่าอยากจะทำมาใช้ก็นะครับตามคลิปเลยนะครับอ่ะนะครับเรามาดูคลิปต้นเรื่องของผมนะครับที่ผมเคยเจอปัญหานะครับนี่ให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับปลายเพลาข้อเหวี่ยงมันจะแกว่งแบบนี้นะครับหลังจากที่ไปทำการอัดก้านสูบมานะครับ ในเคสลักษณะแบบนี้นะครับมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเกิดจากอย่างน้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังจากประสบการณ์นะครับที่ผมเคยนะครับได้ทำการแก้ไขปัญหาเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับคันนี้นะครับคันที่อยู่ในคลิปนี่แหละคันสมกันอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นละครับพี่น้องครับอาการนี้นะครับจนกว่าจะรู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรจนกว่าจะฟันธงได้นะครับแล้วก็วิธีการแก้ไขเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงนะครับเล่าเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับทุกท่านท่านครับโดยปกติแล้วหลังจากที่เราไปทำการ นะครับอัดก้านสูบนะครับไม่ว่าจะเป็นอัดก้านหรือว่าเปลี่ยนแขนข้อเหวี่ยงอย่างเช่นรถคันนี้นะครับคันนี้อัดออกเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนแขนข้อเหวี่ยงข้างซ้ายนะครับทุกครั้งนะครับที่เรานะครับทุกครั้งที่โรงกลึงเขาจะทำการตรวจเช็คให้เรานะครับว่าแขนเพลาข้อเหวี่ยงมีอาการโก่งงอไหมสะบัดไหมนะครับจริงๆแล้วแขนมันตรงอยู่นะครับแต่ถ้าเราตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับแขนมันก็จะสะบัดทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาเลยนะครับแล้วก็นะครับเขาก็จะดูตรงนี้ด้วยนะครับก็ดูนะครับตรงนี้เวลาที่เขาหมุนเนี่ยมันจะออกเข้าออกเข้าหุบเข้าหุบออกแบบนี้ไหมรวมไปจนถึงนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับเวลาที่เขาหมุนเนี่ยนะครับข้างซ้ายมันขึ้นลงขึ้นลงอยู่แบบนี้ไหม ถ้ามันไม่นิ่งก็คือทุกส่วนมันจะไม่ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับแขนข้อเหวี่ยงคันนี้ที่เมื่อวานได้ไปทำการนะครับอัดก้านมานะครับอ่าก่อนที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่าสาเหตุที่ปลายเพลามันคดมันจะเกิดจากอะไรนั้นนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าอ่าข้อเหวี่ยงนะครับที่ผมได้ไปทำการอัดมาเนี่ยนะครับมันโอเคไหมนะครับศูนย์มันได้ไหม นะครับอ่าเห็นไหมนะครับ เนี่ยนะครับวิธีการเช็คนะครับเห็นไหมเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามันขึ้นมันลงพร้อมกันเสมอกันไหมแขนมันดิ้นไหมนะครับแต่ในเคสนี้นะครับก็แขนก็เป็นปกตินะครับแขนข้อเหวี่ยงทุกอย่างปกติพร้อมที่จะประกอบอ่าเข้ากับตัวเครื่องแล้วล่ะแต่นะครับวันนี้ก็เลยหยิบยกนะครับก่อนที่จะประกอบตัวเครื่องผมก็เลยหยิบยกขึ้นมาให้ดูนะครับอ่ามาฟังกันนะครับว่าเหตุผลที่ผมเจอในกรณีของเวฟร้อยยี่สิบห้านั้นนะครับคือ เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผมไปทำการผ่าเครื่องนะครับอัดก้าน นะครับพอผมทำการอัดก้านแล้วช่างเขาก็ตั้งศูนย์ให้ได้แบบนี้เลยเป๊ะๆแบบนี้นะครับอ่าตั้งศูนย์ได้เป๊ะแบบนี้แหละนะครับทีนี้นะครับผมก็ นะครับเอามาถึงบ้านนะครับเอามาถึงบ้านผมก็มาประกอบพอประกอบกับนะครับมันก็เป็นอย่างคลิปที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับก็คือประกอบเข้าไปปั๊บนะครับ อ่าแขนข้อเหวี่ยงมันสายมันสะบัดนะครับแขนข้อเหวี่ยงสายสะบัดทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็เวลาเราหมุนอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราหมุนอย่างเงี้ยมันจะสะดุดมันจะฝืดนะครับมันเกิดจากอะไรเนาะผมก็ อ่าถอดข้อเหวี่ยงลงนะครับผ่าเครื่องรอบสองรอบสามนะครับผ่าเครื่องเพื่อที่จะเอาตัวเพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้ไปทำการแก้ไข นะครับพอเอาไปรอบแรก นะครับพอไปรอบแรกช่างเขาก็บอกว่าอ่าช่าง ช่างโรงกลึงนะครับเขาก็บอกว่าเป็นเพราะผมไปตีเพลาข้อเหวี่ยงเข้านะครับอ่ะนะครับในเมื่อเขาบอกว่าผมไปตีเพลาข้อเหวี่ยงเข้านะครับอ่าผมเขาก็ตั้งศูนย์ให้ใหม่พอเขาตั้งศูนย์ให้ใหม่ทีนี้นะครับผมก็ใช้ทั้งไฟกงไฟแก๊สใช้ความเย็นนะครับให้มันสวมลงได้ตรงๆเนี่ย นะครับผมก็สวมให้ตรงๆเหมือนเดิมนะครับสวมลงไปตามปกตินี่แหละนะครับเวลาที่ผมสวมลงแข้งนะครับพอสวมลงไปนะครับประกอบกับประกอบแข้งเข้าไปมันก็เป็นเหมือนเดิมอีกนะครับก็นะครับถอดครั้งที่สามนะครับวิ่งไปที่โรงกลึงอีกอ่าเขาเริ่มเหม็นขี้หน้าแล้วทีนี้นะครับโรงกลึงเริ่มเบื่อหน้าผมแล้วนะครับเพราะว่าแก้งานสามรอบแล้วมันก็อ่าพอพอเอาไปเขาก็ตั้งศูนย์ให้เราอีกนะครับอ่าทีนี้นะครับรอบที่สามเนี่ย รอบที่สามนะครับก็คือผมเอาวางในตะกร้าหน้ารถมานะครับวางใส่ตะกร้าหน้ารถแล้วก็ขับกลับมานะครับพอมาถึงบ้านปั๊บนะครับพอมาถึงบ้านปั๊บผมมาดูตรงนี้นะครับมันสไลด์ซ้ายขวาได้ มันสไลด์ซ้ายขวาได้นะครับก็คือก้านมันมีระยะฟรีก้านมันมีระยะลุนเนี่ยนะครับฟรีด้านข้างซ้ายขวา ผมก็วนรถกลับไปเลยนะครับยังไม่ได้ประกอบวนรถกลับไปที่โรงกลึงแล้วทีนี้นะครับกลับไปถามโรงกลึงว่าอัดก้านให้ผมยังไงก้านผมหลวมขนาดนี้นะครับก้านหลวมขนาดนี้ยังไงก็ประกอบเครื่องไม่ได้นะครับอ่า เขาก็นะครับทำการอัดก้านเข้าไปให้ผมนะครับอัดก้านเข้าไปให้ผมเขาก็เช็คเช็คด้วยกันดูด้วยกันนะครับเช็คด้วยกันดูด้วยกันก่อนที่นะครับจะถือกลับมาถึงบ้านพอถือมาถึงบ้านนะครับ อ่าพอมาถึงบ้านรอบที่สี่เนี่ยนะครับผมประกบแข้งเข้าไปนะครับเหมือนเดิมเลยประกบแข้งเข้าไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันแยกตัวออกเหมือนเดิมนะครับตรงสลักก้านมันแยกตัวออกเหมือนเดิมนะครับทีนี้พอมันแยกตัวออกเราประกบแข้งลงไปนะครับแข้งไม่สนิทนะครับก็ผมก็เลยยกทั้งเครื่องเลยยกทั้งเครื่องไปที่โรงกลึงเลยไปประกอบหน้างานเลยนะครับโรงกลึงร้องโอ้เลย นะครับเพราะว่า อ่าโรงกลึงนะครับ โรงกลึงเขาก็อัดนะครับพอเราไปถึงร้านไปถึงโรงกลึงโรงกลึงก็อัดอัดเข้าแล้วก็ให้ช่างที่โรงกลึงประกอบเขาก็ ทำทุกวิถีทางของเขานั่นแหละพอ พอมันคล้ายๆกับว่ามันเจอแรงสั่นสะเทือนนิดหน่อยมันก็จะอ้าออกนะครับทุกท่านนะครับปัญหามันอยู่ตรงเนี้ยนะครับเขาก็บอกว่าเวลาอัดเนี่ยแท่นอัด สามสิบสี่สิบ ตันเนี่ยนะครับอัดจนลั่นนะครับอ่า พอมันอัดจนลั่นแล้วทีนี้ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรมันถึง อ้าออกจากกันนะครับสาเหตุที่ผมเดาๆไว้นะครับก็คือนะครับไอตัวสลักพวกนี้นะครับตัวแกนสลักเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่กลมมันอาจจะเป็น taper นะครับพออัดเข้าไปปั๊บแล้วมันเด้งออกได้นะครับหรือว่านะครับไอตัวตับเป็ดพวกนี้มันอาจจะหลวมนะครับแต่ถ้าว่ามันหลวมโรงกลึงเขาก็ว่าเขาอัดอย่างดีแล้วนะ อ่านะครับนี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเกิดมาจากเนี่ยถ้าไม่เป็นที่สลักก็เป็นที่ตับเป็ดของเรามันหลวมนะครับแต่ว่ารถคันนั้นเพิ่งผ่าเครื่องกับผมครั้งแรก นะครับ เป็นรถใหม่ผ่าครั้งแรกเลยตอนนั้นนะครับทีนี้วิธีการแก้ไขนะครับที่ผมได้เจอปัญหามาผมแก้ไขยังไงนะครับผมก็นะครับตรงนี้นะครับผมพอพอตั้งศูนย์เสร็จวันนั้นนะพอตั้งศูนย์เสร็จแล้วก็เอาเพลาล้อมาสวมลงตรงนี้ เอาเพลาล้อสวมนะครับเพลาล้อสวมปั๊บแล้วก็นะครับเอาแท่นอัดหรือว่าเอา ซีแคมบีบไว้นะครับเอาแท่นอัดหรือ ซีแคมบีบไว้แล้วก็เชื่อมเลยเชื่อมสลักติดทั้งสองข้างเลยนะครับตั้งศูนย์ให้เสร็จแล้วก็ล็อกตำแหน่งไว้แล้วก็เชื่อมติดนะครับถึงเอามาประกอบนะครับอ่าอันนี้ถึงจะผ่านงานได้นะครับทุกท่านนะก็นะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับย้อนกลับไปเช็คนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเวลาปลายเพลาข้อเหวี่ยงมันคดมันสายนั้นนะครับมันเกิดมาจากสลักตรงนี้ไหมนะครับเพราะว่าท่านจะไปโทษเบ้าแข็งเครื่องไม่ได้ นะครับเพราะว่าเดิมทีรถมาเขาขับมาปกตินะเดิมทีเขาขับมาปกติมันเป็นไปไม่ได้ที่เบ้ามันจะหลวมเบ้ามันจะเสียศูนย์นะครับเพราะว่ารถเข้ามาปกตินะถ้ารถอ่าถ้ารถมันมีอาการเพลาข้อเหวี่ยงคดแบบนี้นะครับแบบที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับ แน่นอนเลยนะครับฝั่งจานไฟนะครับแถบแม่เหล็กมันจะต้องวิ่งชนกันกับ pusher นะครับฝั่งนี้เฟืองคลัตช์มันจะต้องวิ่งเบียดกันนะครับมันจะดังมันจะหอนเครื่องยนต์มันจะเดินไม่เรียบนะครับอ่านั่นหมายความว่ารถเขาเข้ามารถเป็นปกติแต่เรามาอัดก้านแล้วมันเกิดอาการปลายเพลาส่ายมันก็ต้องเป็นที่ตรงนี้มันไม่ได้เป็นที่แข้งเครื่องนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไปพิจารณาตรงนี้ด้วยก็แล้วกันในส่วนของนะครับการตรวจเช็คตรงนี้นะครับการตรวจเช็คศูนย์ ศูนย์ของเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยผมแนะนำให้นะครับวางกับเอาเอาเพลาวางลงเลยนะครับเอาเพลาวางลงเลยอย่าเอาไปอย่าไปเอาลูกปืนค้างนะ เพราะอะไรรู้ไหมอ่าถ้าเราดูตรงนี้นะครับถ้าเราดูตรงนี้นะครับเห็นไหม เพลาข้อเหวี่ยงมันตรงนะครับเพลาข้อเหวี่ยงมันตรงเนี่ยนะครับเห็นไหมแขนมันไม่กระดิกเลยนะครับ แขนมันไม่กระดิกเลยนะครับแต่พอเรามาเช็คกับลูกปืนในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเรามาเช็คกับลูกปืนในลักษณะแบบนี้นะครับเอาลูกปืนค้างเนี่ย นะครับ ถ้าเราเอาลูกปืนมาค้างแบบนี้รู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ เห็นไหม นะครับมันค่อนข้างจะส่ายนะครับมันค่อนข้างจะส่ายนะครับเพื่อนๆนะมันจะส่ายเพราะอะไรรู้ไหม มันส่ายเพราะว่าลูกปืนเนี่ยนะครับมันมีระยะลุนนะครับลูกปืนทุกตลับลูกปืนทุกตลับถ้าท่านล้างออกดีๆแล้วท่านโยกเนี่ยมันจะให้ตัวได้นะครับพอมันให้ตัวได้ถ้าท่านมาเช็คแท่นนะครับมาเช็คอ่าเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยมาเช็คเอาเช็คค้างลูกปืนแบบนี้มันจะส่ายนะครับดังนั้นฝากพิจารณาเรื่องนี้ด้วยเวลาตั้งศูนย์นะครับผมอยากให้เพื่อนๆเช็คนะครับแบบว่าเอาเพลาข้อเหวี่ยงวางลงกับแท่นเช็คโดยตรงเลยนะครับอ่านะครับอันนี้เราจะรู้ได้นะครับทันทีว่าคดหรือไม่คดแต่ถ้าเอาค้างบนลูกปืนมันไม่ชัวร์ไงเพราะว่าลูกปืนมันมีระยะฟรีระยะรุนมันจะส่ายได้นะครับทุกท่านอ้าวนะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ